ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องสุดปังพลังมูกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาต่อกันที่ EP 2 นะคะ ก็จะเป็นการกล่าวคำอธิษฐานขอแก้กรรมนะคะ ซึ่งก็จะมีดังนี้นะคะ เริ่มต้นก็บอกชื่อนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล แล้วก็เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นให้กล่าวคำอธิษฐานจิตดังนี้นะคะ ข้าพเจ้าเกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวายทำบุญอะไรก็อธิษฐานลงไปนะคะ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แก่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ รวมถึงองค์เทพองค์พรหมทั้งหลาย ให้มีบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆ พระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดชปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมาและวิญญาณโปร่งใส ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มารมนุษย์บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้สามีภรรยาบุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้บัดนี้เถิด สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม เกิดปัญญาทางโลกทุกคน สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ